ขอบคุณรูปภาพที่ fan art ส่งเข้ามานะครับ สวัสดีครับ ผมโด IsMyLife นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงระบบ PVP ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เป็นระบบ เอ ไอ หรือเราเรียกกันว่าระบบบอทนั่นเอง ก็โดยปกติแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งด้าน PVP เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเห็นว่าเป็นระบบที่เออสามารถ เอามาฝึก PVP แบบไม่ต้องไปขอแรงชาวบ้าน หรือว่าไม่ต้องไปสู้กับชาวบ้านที่ไหน เราสามารถสร้างบอทหรือ เอ ไอ เข้ามาซ้อมฝีมือกับเราได้ วันนี้ก็จะมาพูดถึงระบบนี้กัน ก็กด X นะครับ เปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมา กดเข้าไปที่สร้างห้อง เราสามารถสร้างห้องสู้ เอ ไอ ได้นะครับ หรือว่าจะเอาเพื่อนไปสู้ เอ ไอ ก็ได้ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกไปอีกแบบหนึ่ง ก็ผมจะเอาโหมด All Kill แล้วกันนะครับ ง่ายดี ก็เป็นตัวตัวเลยสองคน ระบบ เอ ไอ นี้เนี่ย เราสามารถ สร้าง สร้างบอทขึ้นมา สู้กับเราได้ โดยที่เราสามารถเลือกระดับความยากง่าย แล้วก็อาชีพบอทด้วย อย่างเวลาเราจะเลือกอาชีพนะครับ เลือกอาชีพบอทเนี่ย เราสามารถมาดูได้ว่ามีอาชีพอะไรให้เราเลือกบ้าง ก็ไม่มีทุกอาชีพนะครับ หมายความว่ามีจำกัดแค่นี้ มีเท่าที่เห็นแค่นี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยจะพัฒนา หรือว่าจะเอามาเพิ่มหรือเปล่าในระบบนี้ ก็ผมเป็น Gladiator ก็ขอสู้กับ Gladiator กันเองแล้วนะครับ ระดับความยากก็เอาเป็น hard แล้วกัน เพราะว่าเมื่อกี้ผมไปลองลงระดับ Easy ดู มันยืนให้ตีเฉยๆเลย รู้สึกว่า มันไม่ค่อยได้ออก skill สู้กันเท่าไหร่ ก็ขอสู้ระดับ hard แล้วกัน เราก็สามารถ ปรับอะไรได้ตามปกตินะครับ โอเคเริ่มเลย ก็ระบบ PVP เอ ไอ เนี่ย เป็นระบบที่ช่วยเหลือผู้เล่นผู้เล่นที่อยากจะลอง skill อยากจะลองฝึกฝน อยากจะลอง combo อะไรใหม่ๆ อะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาเล่นกับ เอ ไอ ได้เวลาว่างๆ เวลาที่ไม่มีใครเข้ามาหรือว่าเป็น ถือว่าเป็นระบบที่โอเคนะครับสำหรับคนที่ ชอบ ชอบไม่ เรียกว่าไม่ชอบมีเรื่องอะไรกับใครเท่าไหร่นะเพราะว่า PVP ของเกมนี้เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วทุกคนจะเข้าใจกันดีว่า เวลา PVP มักจะมีปากเถียงกันหรือเป็นระบบ อ่า เอส บี บ้างไม่ เอส บี บ้าง เราก็สามารถมาฝึกมา combo กับตัว เอ ไอ พวกนี้ได้นะครับ ก็ สู้ไปเรื่อยๆนะ <laughs> นี่ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าอ่าผม PVP ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ก็ พยายาม สู้สู้ให้จบแมตช์นะ หลายคน หลายหลายคนก็ถามว่าเออทำไมผมไม่ทำคลิป PVP เลย ก็อย่างที่บอกไปครับผมไม่ได้อ่า ไม่ค่อยได้ซ้อม PVP หรือว่าไม่ได้ฝึกอะไรมากเท่าไหร่ฮะ ที่เห็นสู้ๆอยู่นี้ก็ ตีตีเอาเทคนิคจากลงดันมาสู้ๆเฉยๆนะครับไม่ได้มีฝีมืออะไรอ้าวจบแล้วเหรอ โอเคครับก็หลังจากที่ ลองสู้กันอีกหลายๆรอบนะครับ ผมไปดู skill ของ เอ ไอ มา ก็ขอสรุปนะครับว่า เอ ไอ เนี่ย ใช้ skill ได้เพียงเวล เจ็ดสิบ นะครับ อย่าง skill อี เอ็กซ์ แปดสิบ เนี่ย เอ ไอ ไม่มี อย่าง Gladiator เนี่ย ที่ผมสู้ไปเมื่อกี้นี้เนี่ย Finish Attack ของ Gladiator เอ ไอ ยังไม่เป็น อี เอ็กซ์ นะครับ ก็แต่ skill Leg หรือ skill Line Drive เนี่ย เป็น อี เอ็กซ์ แล้วดังนั้นขอสรุปว่า อ่า เอ ไอ ที่สู้อยู่เนี่ย เวล เจ็ดสิบ นั่นเอง ก็ ส่วนอาชีพอื่นๆ อย่าง อ่า Ripper หรือว่า Elesta อะไรพวกนี้เนี่ย เอ ไอ ตัวอื่นผมยังไม่ได้ลองนะครับ ก็สามารถไปลองสู้กันได้ ฝึกฝีมือกันได้นะครับ ส่วนในระบบอื่นๆเนี่ย เช่น อ่า ห้อง ห้องเราห้อง Respawn เนี่ย ยังไม่ได้ทดลองเล่นนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ตรงนี้นะครับ ก็สามารถไปทดลองเล่นกันได้ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ ที่ดูต้นจนจบ ถ้าสงสัยอะไรหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใน YouTube หรือถามถามในแฟนเพจได้ตามปกตินะครับ นี้ก็บ๊ายบายครับ
สามารถกด subscribe ติดตามผลงานต่างๆของผมได้ที่นี่ หรือจะติดตามทางแฟนเพจ Dragon Nest ที เอช IsMyLife นะครับ สามารถไปพูดคุยกับผมได้ที่นั่นเลย แล้วเจอกันครับ